มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการ หน้าต่างความรู้ ชุด เฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะ หากเราจะต้องเดินทางไปเที่ยวจังหวัดทางภาคเหนืออีกหนึ่งอำเภอที่เราจะต้องเดินทางผ่านนั่นก็คืออำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ ถือว่าเป็นประตูสู่ล้านนาเลยนะคะ และความโชคดีค่ะที่อำเภอแห่งนี้ได้มีการให้บริการทางด้านสาธารณสุขที่เป็นเลิศ โดยมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย รองรับการให้บริการทางการแพทย์ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมในทุกมิติค่ะ
ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ห้า ของการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย ปัจจุบันโรงพยาบาลแห่งนี้ได้มีการพัฒนาด้านสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่อง มีทีมสหวิชาชีพที่มีความรู้ความสามารถทางการแพทย์ครบทุกสาขา เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอเด่นชัย และประชาชนละแวกใกล้เคียง ได้เข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพในทุกมิติ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับนายแพทย์เกรียงศักดิ์ธนอัศวนนท์ผอ.โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอถามถึงภาพรวมในปีที่ผ่านมาค่ะผอ.
ครับในปีที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยก็ได้มีการพัฒนาตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขและมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชส่วนกลางนะครับ ซึ่งผลงานเด่นที่เราทำได้ดีก็คือเรื่องของการเปิดหน่วยไตเทียมเพื่อให้บริการฟอกไตผู้ป่วยที่มีภาวะไตวายเรื้อรัง ซึ่งเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับทำให้คนไข้ของอำเภอเด่นชัยหรือใกล้เคียงเนี่ยมีภาวะการตกค้าง มีค่าใช้จ่ายสูงในการไปฟอกไตที่จังหวัด เราก็เลยเปิดหน่วยของเราขึ้น สิบ หน่วยนะครับ ให้ผู้ป่วยในเขตอำเภอเด่นชัยและใกล้เคียงมาใช้บริการใกล้บ้านใกล้ใจ ซึ่งใช้เวลาไม่มากนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และสามารถฟอกได้ทุกสิทธิการรักษาครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นจุดเด่นของโรงพยาบาลนี้เป็นเรื่องของการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าคนไทยเนี่ยตายด้วยมะเร็งเยอะ เนื่องจากเรามีการค้นพบในระยะท้ายๆนะครับ ซึ่งมะเร็งที่เดี๋ยวนี้มีการตรวจที่ไวและเป็นมาตรฐาน ก็คือการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ และไส้ตรงด้วยการส่องกล้องหรือโคโลโนสโคปนะครับ ซึ่งเราจะมีการตรวจเบื้องต้นโดยการตรวจอุจจาระว่ามีความเสี่ยงหรือไม่ ถ้ามีความเสี่ยงเราก็จะมาส่องกล้องนะครับ แต่ที่ผ่านมาคือโรงพยาบาลจังหวัดหรือโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยไม่สามารถจะส่องได้ทัน ทำให้คนไข้ตกค้างเยอะ
ค่ะ
เกิดภาวะผู้ป่วย ขยับจากระยะแรกๆไปเป็นระยะท้ายๆทำให้ผลการรักษาไม่ดีสิ้นเปลืองค่ารักษามากซึ่งปีที่ผ่านมาเครือข่ายเราทั้ง
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด แห่งของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเนี่ยสามารถส่องได้ถึง หกพันสิบ รายครับ
ค่ะ
และพบว่าเป็นมะเร็ง หนึ่งร้อยสามสิบแปด รายและส่วนใหญ่เป็นระยะเริ่มต้นสามารถให้การรักษาแบบหายขาดได้ครับ
ค่ะก็แสดงว่าการรักษานั้นทันท่วงทีให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะแผนการพัฒนาในอนาคตค่ะทางโรงพยาบาลมีการวางแผนไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ต่อเนื่องจากเรื่องเมื่อกี้นะครับตอนนี้เรามีเครือข่ายส่องกล้องมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่เข้มแข็งเนี่ยเราก็ได้เพิ่มจำนวนการส่องเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการตรงนี้เนื่องจากในปีนี้เป็นปีเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับเราก็จะเพิ่มการ จัดระบบการหมุนเวียนไปช่วยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่ง ก็เป้าหมายของเราจะทำให้ได้ถึง เจ็ดพันสองร้อย รายครับเพื่อให้คนไทยได้เข้าถึงบริการที่มาตรฐานและเรายังสามารถไปช่วยโรงพยาบาลขนาดเล็กเช่นโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติที่อยู่ไกลและโรงพยาบาลอำเภอที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับอีกเรื่องนึงที่เราคิดว่าจะมีการปรับปรุงก็คือเรื่องของการดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะครับก็จะมีการดูแลแบบ telemedicine ซึ่งจังหวัดแพร่เป็นหนึ่งในสี่ของจังหวัดนำร่องเรื่องบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่เราก็จะประยุกต์ใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
Smart Hospital นะครับในการดูแลผู้ป่วยที่บ้านผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยพิการไม่ต้องเดินทางเข้ามามีรถรับส่งยาให้นะครับ
อีกหนึ่งโรคที่ใกล้ตัวและพบจำนวนผู้ป่วยมากขึ้นในทุกๆปี นั่นก็คือโรคไต เกิดจากภาวะที่ไตทำงานผิดปกติ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประชาชนป่วยเป็นโรคนี้กันมาก คงหนีไม่พ้นเรื่องการบริโภค ซึ่งทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ พร้อมทั้งมีหน่วยไตเทียมในโรงพยาบาลไว้ให้รองรับการรักษาแก่ประชาชนที่ป่วยเป็นโรคนี้
คุณผู้ชมคะตอนนี้ปุ๊กอยู่กับนายแพทย์สิทธิพงษ์ประยาแก้วอายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยค่ะหรือว่าหมอไอซ์นั่นเองนะคะหมอไอซ์คะขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคไตหน่อยว่าโรคไตเขามีระยะของโรคขนาดไหนมีระยะที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันนะครับโรคไตก็แบ่งเป็นห้าระยะนะครับเนาะโดยดูจากเรื่องของอัตราการทำงานของไตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยระยะที่หนึ่งถึงสองเนี่ยครับผมระยะที่หนึ่งที่สองเนี่ยก็คืออัตราการทำงานของไตยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับเนาะแต่ว่ามีความผิดปกติทางโครงสร้างหรือว่าอะไรบางอย่างในไตที่ผิดปกติไปนะครับเนาะส่วนระยะที่สาม
อืม ค่ะ
สี่ และห้าเนี่ยก็คือเป็นระยะที่มีการทำงานของไตที่ผิดปกตินะครับโดยทั่วไปเนี่ยการรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไตนะครับเนาะหรือ
ค่ะ
ที่เราอาจจะเข้าใจว่าเช่นมาฟอกไตหรือว่าอาจฟอกทางหน้าท้องล้างไตทางช่องท้องอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราจะทำในผู้ป่วยระยะที่ห้า ซึ่งก็จะมีอัตราการทำงานของไตที่ลดลงเราจะเรียกว่าค่า
อืม
อี จี เอฟ อาร์ ครับผมที่น้อยกว่า
ค่ะ
สิบห้า นะครับเนาะ
อืมค่ะ
ครับ
ผู้ป่วยจะมีอาการยังไงบ้างคะ ตั้งแต่ระยะที่สามเป็นต้นไปถึงห้า
ครับโดยส่วนใหญ่บางคนก็ไม่มีอาการใดๆนะครับเนาะอาการเนี่ยจะปรากฏก็คือมีความผิดปกติที่เกิดขึ้นเป็นอาจจะเกิดจากภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากของไตเช่นโดยเฉพาะระยะที่สี่หรือห้าเนี่ยอาจจะมีอาการเช่นน้ำท่วมปอดหรือว่าความผิดปกติของเกลือแร่บางอย่างมีภาวะ
ค่ะ อ๋อ ตัวบวมไหมคะ
บวมขึ้นหายใจเหนื่อยหรือว่ามีภาวะเลือดเป็นกรดครับผม
ค่ะ ถ้ามีอาการที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทางกายภาพ ก็สามารถที่จะมาปรึกษาคุณหมอได้เลย
ครับ
ทีนี้ต้องสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบการให้บริการไตเทียมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยค่ะ ว่ามีรูปแบบการให้บริการแบบไหนคะ
รูปแบบการให้บริการการฟอกไตของโรงพยาบาลเด่นชัยนะครับเราจะให้บริการในผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับหรือระยะที่ห้านะครับโดยเราเนี่ยเปิดให้บริการในผู้ป่วยในอำเภอเด่นชัยและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเนาะเช่นอำเภอลองบางชิ้นนะครับโดยืเราจะรับผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายจากอายุรแพทย์โรคไตโรงพยาบาลแพร่ส่งมาที่โรงพยาบาลเด่นชัยครับ
ค่ะ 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 อ ม ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยก็ให้การให้ให้บริการอยู่ห้าสิบรายนะครับเนาะเรามีเครื่องฟอกไตตอนนี้อยู่หกเครื่องให้บริการวันจันทร์ถึงเสาร์วันละสามรอบครับผม
อืม ค่ะ โอ้ นะคะ ในระยะการฟอกไตต้องใช้เวลานานไหมคะต่อครั้ง
โดยทั่วไปปกติครับผมหลักการฟอกไตของเราก็คือจะเอาเลือดนะครับที่ออกจากหลอดเลือดหลอดเลือดดำเส้นเลือดดำเนี่ยเข้าไปกรองในเครื่องฟอกแล้วก็
ค่ะ
ทำให้เอาเลือดกลับเข้าสู่ตัวผู้ป่วยนะครับโดยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณสี่ชั่วโมงต่อรอบครับผม
ค่ะ โอ้
ในหนึ่งอาทิตย์โดยทั่วไปก็จะฟอก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ครับผม
ค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่จะต้องเดินทางมาฟอกไต เขาจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
โดยทั่วไปเราก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยมาฟอกไตอาจจะให้มาก่อนเวลาและควรมีผู้ติดตามมาครับผมก็คือไม่ไม่ไม่แนะนำให้ผู้ป่วยเดินทางมาเองนะครับเนาะเพราะว่าอาจจะเกิดหลังฟอกอาจจะเกิดในบางรายอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนหลังฟอกได้ควรจะมีผู้ติดตามมามาส่งเนี่ยครับผมมารับมาส่งครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม คุณหมอคะ ขอวิธีการดูแลตัวเองเพื่อให้ห่างไกลจากโรคไตด้วยค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นเลย
ครับสำหรับในคนที่ยังไม่เป็นโรคไตนะครับเนาะเราก็ต้องสิ่งที่สำคัญก็คือเราก็ต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงนะครับรวมทั้งอาจจะต้องเข้าสู่ระบบการคัดกรองเพื่อ
ค่ะ
สืบค้นหาเป็นโรคไตตั้งแต่ระยะเนิ่นๆนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในคนที่มีปัจจัยเสี่ยงเช่นมีโรคร่วมนะโรคร่วมที่จะเจอได้ก็อย่างเช่นเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงครับผมหรือว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดครับผมพวกกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคไตนะครับเนาะก็อาจจะต้องเข้ารับการติดตาม
อืม ค่ะ อืม
เช็คการทำงานของไตเป็นประจำนะครับเนาะ
ค่ะ และสำหรับคนที่เป็นโรคไตอยู่แล้ว อาจจะมีภาวะไตวายเรื้อรังได้ ถ้าไม่อยากเป็นถึงไตวายเรื้อรังจะต้องดูแลตัวเองยังไงคะ
คือในคนที่เป็นโรคไตอยู่แล้วนะครับเช่นในอาจจะเป็นระยะที่สามหรือระยะที่สี่อย่างเงี้ยครับผมสิ่งที่เราต้องสำคัญให้ความสำคัญก็คือช่วยชะลอเพื่อไม่ให้คนไข้ไปสู่ระยะสุดท้ายหรือระยะที่ห้าหรือว่าถึงขั้นต้องไปบำบัดทดแทนไตครับผม
ค่ะ ค่ะ
หลักการโดยสำคัญก็คือถ้ามีโรคก็คล้ายๆกันนะครับผมก็ถ้ามีโรคประจำตัวโรคร่วมพวกนี้ก็จะต้องควบคุมให้อยู่ในเหมาะสมเช่นเบาหวานก็ต้องควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมความดันโลหิตสูงก็ต้องควบคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งต้องทานยาที่ได้รับอยู่เป็นประจำไม่ไม่ขาดนัดแพทย์ไม่ขาดนัดของทางโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ปัจจัยอื่นๆที่อาจต้อง หลีกเลี่ยงก็อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ครับผมอาหารที่มีรสเค็มทั้งหลายนะครับเนาะลดปริมาณเกลือในอาหารครับผม
ค่ะ
นอกจากนี้อาหารพวกแปรรูปต่างๆก็ตรงนี้ก็สำคัญนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับหลักๆแล้วก็สิ่งที่อีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับพฤติกรรมต่างๆเช่นก็อาจจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
อืม
หรือในบางคนที่สูบบุหรี่ก็อาจจะต้องลดสูบบุหรี่เพราะว่าการสูบบุหรี่ก็เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดซึ่งก็เป็นความเสี่ยงของโรคไตตามมาได้อย่างเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
คุณอังคณาก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เข้ารับการใช้บริการหน่วยไตของทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย ซึ่งจะต้องเดินทางมารับการรักษาถึงสองครั้งต่อสัปดาห์ ตั้งแต่ที่มีการก่อตั้งหน่วยไตแห่งนี้ขึ้นมา ก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางอย่างมาก
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ฟุกอยู่กับคุณอังคณานะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่บริการสาธารณสุข และรวมถึงเป็นผู้ป่วยโรคไตด้วย พี่อังคณาคะ
ค่ะ
ต้องถามในมุมของเจ้าหน้าที่ที่บริการทางด้านสาธารณสุขก่อนว่า เราเองเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงที่ป่วยเป็นโรคไต คนทั่วๆไปเนี่ยเราเสี่ยงจากอะไรบ้างคะ
จากการเอ่อ รับประทานอาหารค่ะ
รับประทานอาหาร
แล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอด้วยค่ะ
พักผ่อนไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ แล้วก็กินพวก อาหารเสริม
อ๋อ
เยอะค่ะ
กินอาหารเสริม
ใช่
บ่อยๆ หรือว่ากินทุกอย่างที่บอกว่าดีอะไรแบบนี้ไตเราก็จะทำงานหนัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นอย่างนี้ในแง่มุมของผู้ป่วยล่ะคะ พี่อังคณาทราบได้อย่างไรว่าตัวเองป่วยเป็นโรคไต
แรกๆก็จะมี น้ำหนักลด
ค่ะ
ผิดปกติค่ะ ลดลงเยอะเลยประมาณหกเจ็ดโลเลยค่ะ
อืม ในระยะเวลาแค่ไหนคะ
หนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือนลดลดไปถึง
ใช่
หกเจ็ด โล
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นมันก็จะมี เบื่ออาหารค่ะ
เบื่ออาหาร
เบื่ออาหารแล้วก็ น้ำหนักลด แล้วก็มีบวมนิดหน่อยค่ะ
บวมนิดหน่อย
ค่ะ
ตอนนั้น เราก็เริ่มมีความวิตกกังวลแล้วว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เป็นน้ำหนักลดโดยธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
เข้ามาพบคุณหมอเลยไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็
มาพบเลยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
หมอหมอก็ตรวจเจอเป็นไตระยะห้าเลยค่ะ
ไตระยะห้า
ใช่
ไตถูกบอกถูกแบ่งออกเป็นห้าระยะ
ใช่ค่ะ
ระยะที่ห้านี่คือจะมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็จะมีเอ่อ ซีดค่ะ
ซีด แล้วก็ต้องฟอกไต
ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้ดำเนินการรักษามานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนค่ะ
สี่ถึงห้า เดือน เราเอ่อความถี่ในการที่จะมาฟอกไตเนี่ย ความถี่อยู่ที่ที่เท่าไหร่คะ
อาทิตย์ละสองครั้งค่ะ
อาทิตย์ละสองครั้งค่ะ
ใช่
นอกเหนือจากนี้ค่ะ พอเรามารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น อันนี้รักษามานานแค่ไหนแล้วนะคะ
ห้า เดือนค่ะ
ห้า เดือน
ค่ะ
มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะในระบบร่างกายของเรา
ปกติถ้าถ้าไม่ฟอกก็จะมีอาการบวมใช่ไหมคะ
ค่ะ
บวมเพราะว่าของเสียในร่างกายเยอะอะค่ะ
ค่ะ
ฟอกไปก็มีการฟอกเอาของเสียออกอะค่ะ ร่างกายก็ดีขึ้น
อ๋อ ร่างกายดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วข้อดีที่โรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชเด่นชัยมีหน่วยฟอกไตแบบนี้มีข้อดียังไงบ้างคะ
ค่ะ ข้อดีคือใกล้บ้านค่ะ
ใกล้บ้านไม่ต้องเดินทางไกล
ใช่
ปกติถ้าไม่มีหน่วยฟอกไตเราต้องเดินทางไปที่ไหนอะคะ
ที่โรงพยาบาลในเมืองค่ะ
โอ้ก็ต้อง
โรงพยาบาลแพร่เลย
โอ้ก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วก็เสียเวลาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีหน่วยฟอกไตก็ทำให้เราไม่ต้องเดินทางไกล
ใช่ ค่ะ
สุดท้ายค่ะ ขอวิธีการดูแลตัวเองหลังจากที่เราได้รับการฟอกไตค่ะ
ค่ะ หลังจากการฟอกไตนะคะ ให้คุมอาหารค่ะ
คุมอาหาร
คุมอาหารแล้วก็คุมปริมาณการดื่มน้ำด้วยค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากนี้เราต้องดูแลเรื่องอะไรอีกเพิ่มเติมไหมคะ เผื่อ
อืม
คนที่ดูทางบ้านอยู่เป็นโรคไตเหมือนกับเราอยากให้พี่อังคณาแนะนำด้วยค่ะ
กินอาหารให้ครบนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายเบาๆค่ะ
ค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะใช่
ค่ะ ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยได้ดำเนินงานมา มีการพัฒนาด้านสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง โดยการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการรักษาประชาชน ปัจจุบันได้มีการนำเอานวัตกรรมคัดกรองมะเร็งลำไส้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย มาดูแลรักษาประชาชนให้ได้รับความสะดวกสบาย
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ฟุกอยู่กับหมอปุ๋มนะคะ แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ ผู้ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ค่ะ หมอคะ ผู้ที่เข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้จะต้องได้รับการประเมินในรูปแบบใดคะหมอ
ค่ะ ก็จะเป็นผู้ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติเป็นญาติสายตรงนะคะ มีเรื่องของเป็นโรคมะเร็งลำไส้นะคะ
ค่ะ
มีเรื่องของภาวะน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ
ค่ะ
มีความผิดปกติของการถ่ายอุจจาระนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของท้องผูกสลับท้องเสียนะคะ หรือว่ามีเรื่องของลำอุจจาระเล็กลงโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือว่ามีเรื่องของถ่ายอุจจาระมีเลือดปนโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ก็สมควรที่จะได้รับการตรวจคัดกรองเรื่องของมะเร็งลำไส้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วขั้นตอนล่ะคะ
ขั้นตอนนะคะก็สามารถไปแจ้งความจำนงได้ที่สถานบริการใกล้บ้านนะคะโดยเฉพาะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะหรือว่าแจ้งกับอสมที่อยู่ประจำในหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบของท่านนะคะก็จะมีชุดตรวจคัดกรองเรื่องของมะเร็งลำไส้นะคะสามารถทำได้ด้วยตนเองเลยนะคะ
ค่ะ
ง่ายๆเหมือนคล้ายๆการตรวจเรื่องของตรวจโควิดนะคะ
ค่ะ หลังจากนั้นทางโรงพยาบาลเองจะมีวิธีการตรวจต่อยังไงคะ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะแนะนำให้มาตรวจเรื่องของตรวจยืนยันโดยการส่องกล้องที่ลำไส้นะคะเพื่อคัดกรองเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยเราก็มีโครงการเรียกว่าโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงด้วยการส่องกล้องเฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งกระบวนการนี้ก็จะง่ายแล้วก็สะดวกเพราะเราคิดในเรื่องของการเข้าถึงเรื่องของการบริการนะคะก็จะมีคณะบุคลากรนะคะจากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศนะคะแล้วก็รวมถึงภาคีเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดแพร่ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาช่วยโดยการให้ทำการคัดกรองโดยการส่องกล้องนะคะผู้ป่วยแล้วก็มีบริการรถรับส่งนะคะแล้วก็
อืม
สามารถทำได้เสร็จภายในวันเดียวโดยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ แล้วข้อดีล่ะคะที่ท่านที่มาตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้มีข้อดีในด้านใดบ้างคะ
ข้อดีก็คือหนึ่งทราบผลภายในวันนั้นเลยนะคะในกรณีที่ผล
ค่ะ
ผลปกตินะคะส่วนกรณีที่มีชิ้นเนื้อหรือว่ามีสงสัยเรื่องของเป็นมะเร็งนะคะเราก็จะมีการส่งตรวจยืนยันชิ้นเนื้อนะคะผู้ป่วยก็ รอฟังอาการอยู่ที่บ้านนะคะเราก็จะมีการตรวจติดตามแล้วก็นัดมาฟังผลนะคะข้อดีของการมาตรวจเรื่องของมะเร็งลำไส้คือสามารถทำให้เรารู้ในระยะตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะคะโดยที่บางคนอาจจะยังไม่มีอาการด้วยซ้ำเขาถึงเรียกว่าเป็นเรื่องของการตรวจคัดกรอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการที่เจอในระยะเริ่มต้นเนี่ยก็จะทำให้ผลการรักษานะคะไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือว่ารักษาด้วยการผ่าตัดก็จะให้ผลในการรักษาที่ดีมีอัตราในการรอดชีวิตที่สูงค่ะ
อืม
คุณสุวรรณา หนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ หลังจากที่เข้าร่วมโครงการก็คลายความกังวลไปได้มาก ทั้งยังประทับใจในการบริการของทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยเป็นอย่างยิ่ง
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ฟุกอยู่กับคุณสุวรรณานะคะ ผู้ที่เข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้นั่นเองค่ะ ต้องถามพี่สุวรรณาว่ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ทำให้พี่มาตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้คะ
อืมที่จริงตัวเองมีปัญหาริดสีดวงทวารอยู่แล้วนะคะหลังๆมารู้สึกสังเกตตัวเองว่าถ่ายอุจจาระยากตลอดแล้วก็มีปัญหาเลือดออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในแบบว่าหลังถ่ายอุจจาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ๊ะเลยคิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยขอสมัครใจมาตรวจเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เรารู้สึกตัวว่า อุ๊ย ตอนนี้เราอาจจะต้องตรวจสักหน่อย
ต้องตรวจแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละก็ทำให้หลายๆคนนะคะ ได้รู้ตัวเองเบื้องต้นว่าเรามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจึงต้องถามถึงความประทับใจที่ได้รับการบริการดีๆของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยค่ะ
โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกคือให้บริการที่หลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
ทำให้เราสามารถเลือกบริการที่เราแบบตรงตรงกับเราแล้วก็อยู่ใกล้บ้านแล้วก็ผู้ให้บริการเนี่ยก็คือพยาบาลหมอนี่คือเป็นกันเองมากค่ะแล้วก็พูดภาษาเหนือด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมก็
ทำให้สื่อสารกันได้ง่ายค่ะประมาณนี้
ค่ะ ค่ะเราก็ได้รับความประทับใจไปนะคะ นี่คือโครงการดีๆที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยนั่นเองค่ะทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นมีความสุขมีสุขภาพที่ดี และวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ